What should we run to? We got the world in our hands and we're ready to play. They say we're wasted, but how can we waste it if we're loving every day? Okay, I got the keys to the universe, so stay with me. 'Cause I got the keys, babe. Wanna wake up one day wishing that we'd done more. I wanna live fast, never look back. What we here for? Wanna wake up one day wondering where did it all go. We'll be home before we know. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. We coming home tonight. We coming home tonight. Where should we run to? We got a ticket that takes us wherever we
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับการแสดงโชว์ช้าง ไม่มีช้างน้อยนะครับเดี๋ยวเขาจะกลับทางนี้
สวัสดีครับสวนเสือศรีราชานะครับขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสื่อช้างประทับใจกับการแสดงช้างโชว์ศรีราชา
เว้ย น่ารักอ่ะ
Tiger Show Welcome everyone to the Elephant Show 亲爱的女士们、先生们，你们好。ศรีราชา龙虎园欢迎你大象表演，现在开始。เอาละครับเรารู้จักกับดารานักแสดงของเรากันก่อนเลยนะครับ
น่ารักอ่ะ
เวที New Our Star นำแรกของเราครับ เชือกแรกของเรา ความดาว น้องนก น้องมะยุรี
จะวนอีกสักกี่รอบครับ
น้องน้องปลา สุดท้ายคือน้องแตงกวานะครับก็เลยต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
พี่กัน จะเปิดอันติ เปิดอันติ มาจะได้แดกได้ทั้งคู่
สวัสดีน่ารักน่ารักกันแบบช้างนะครับเอาละครับรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันเรียบร้อยแล้ว
โอ้ no เปิดอันติแล้ว จบแล้วจบแล้ว
เป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมการแสดงช้างเล่นบาสเกตบอล
ร้อนนะ เดี๋ยวเขาจะว้ามาทาง นี้มันยังเล่นอยู่
And now we will see elephant playing basketball.
เลย เยี่ยมยอด ถ่ายมือเดียวถ่ายมือเดียว
ตัวแทนของเราเดินทางมาตัดสินเองนะครับ ให้เกียรติมาตัดสินในแบบนี้ต้องกติกาที่ง่ายๆนะครับว่าทุกท่านเลยครับใครที่เชื่อบอกเป็นฝ่ายชนะกันไปเลยครับกีฬาครับมายังครับฝั่งนี้คือน้องแตงโมครับ
ก็มันไม่บอกเรา
อันนี้คือน้องแตงกวา
แข่งบาส
พร้อมนะครับมาทดสอบซาตานะครับชอบแตงโมก็เชียร์แตงโมครับชอบแตงกวาก็เชียร์แตงกวาเอาบอลไปเข้ามากับน้องแตงกวาเล่นดีนะครับ
อ้าว
แตงโมครับแตงโมชุดหนึ่งแตงกวาก็หนึ่งแตงโมสองน้องแตงโมเรียนไปขอเชียร์เลยครับส่วนน้องแตงกวาเล่นมานะครับ น้องแตงกวาอะไรครับ แตงกวาสองแตงโมก็สองแต้มครับ ตรงนี้ครับน้องแตงโมอีกแชมป์เก่าครับต้องการแตงโมได้หรือเปล่าส่วนน้องแตงกวาครับวันนี้ต้องขอตัวแชมป์เก่าแชมป์เก่าแชมป์ใหม่ครับตรงนี้มาแตงโมแตงกวาแตงกวาแตงกวาสามแตงโมก็สามแต้มครับ ใจช่วยน้องแตงกวาโอเคครับน้องแตงกวาคว้าน้องขอตัวแชมป์นี้น้องแตงกวาครับมาลงเลยมาน้องแตงกวาชุดนะครับเอาไง
เร็ว
แตงกวาสี่แตงโมก็สี่ครับน้องแตงโมแตงกวาแตงกวาแตงกวาคว้าลูกบอลไปก่อนครับตอนนี้ครับน้องแตงกวาต้องยอมรับความพ่ายแพ้กันไปส่วนน้องแตงกวาของเราครับ ชีวิตของไปแต่จริงๆครับแชมป์คือน้องแตงกวาครับมิสแตงกวา is the winner แตงกวา versus เสียเสีย เอาละครับชมความน่ารักของช้างเล่นบาสเกตบอลกันไปแล้วในขณะนี้นะครับขอเชิญแขกผู้มีเกียรติ3ท่านนะครับลงมาร่วมเล่นเกมกับเราวันนี้ขอผู้ชาย2ท่านและผู้หญิง1ท่านนะครับ We would like to have three volunteers, two men and one lady to play game.
接下来我们有请三位为宾 play game 表演。
ฮัลโหลครับขอน้องนักเรียนหนึ่งคนครับเรามีน้องครับคนนี้เป็นตัวโตๆครับฮัลโหล lady
ตัวเล็ก
Come on
ตัวเล็ก
อะไรครับ ผู้ชายผมนะครับมีน้องนักเรียนครับขอนักเรียนหนึ่งนะครับตัวโตๆครับนักเรียน อะไรครับ เรียนบอกกันเลยนะ ฮัลโหลมิสเตอร์ ขอผู้ชายหนึ่งนะครับคุณไม่เอ่ยครับผู้ชายครับ one man one man ครับ one man ทีนี้มาครับ ครับ รอสักครู่ครับมาครับนี่ครับน้องครับ ฮัลโหลมิสเตอร์ you stand here รอสักครู่ครับ นะครับรู้จักชื่อเสียงเรียงนามสักหน่อยครับพี่ครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่อน้องเล็กมาจากที่ไหนครับวันนี้ สวนกุหลาบครับวันนี้มาครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย ครั้งแรกครับโอเคครับยินดีครับที่มาเล่นเกมกับเราครั้งแรกฮัลโหลมิสเตอร์ what's your name Where you from? อินเดียครับสวัสดีครับ What's your name? My name is Susan. Susan, where you from? China. อ้าวสาวซูเซียนจากไชน่าโอเคครับน้องเล็กครับครับ just a moment ครับมิสเตอร์เชียครับรอสักครู่ครับและน้อง what's your ช้างไม่ถึง5 ปีครับนี่นะครับเราต้องครับนุ่มหล่อของเราเองครับครับแม่ไปดูอีพีเอลเอ็นโอที่บอลลูน
现在你请出机制比赛。
นี่ครับน้องไม่ถึงกับไปเห็นโลนางก่อนเลยครับและนี่คืออุปกรณ์ของน้องไม่ถึงครับลูกโป่งครับกดไปกดมาครับลูกโป่งจะอยู่หนึ่งใบครับอันนี้ของน้องไม่นี่ครับง่ายๆเลยครับการเป่าลูกโป่งระหว่างคนกับช้างครับถ้าใครเป่าไปก่อนก็เป็นฝ่ายชนะกันไปครับถ้าแพ้เราขอล็อกตัวไว้ก่อนเนาะเราไม่เลย
แกล้งช้างอ่ะแม่งทำเป็นวงกลมด้วย
แล้วเราไม่เลยแฟนเนี่ยรอสักครู่ครับ เดี๋ยวเราไปเจอ นี่แฟนเนี่ยรอสักครู่ครับ พร้อมไหมครับ โอเคพร้อมแล้ววันทูทีเอาโก เอาละครับคนกับช้างครับมีลุ้นครับเร็วเอาแล้วออกแล้วเร็วครับเร็วครับ ออกแล้วเร็วครับเร็วครับเร็วแล้วสู้สู้
ไอ้เหี้ยน่ารักว่ะ
เร็วสู้สู้โอ้โหครับเอา ออกแรงมาแล้วโอ้โห ไม่รู้ออกแรงไม่ไหวครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ
โอ้แล้วก็นึกว่าทำอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ อันเนี้ยแหละสิของจริง
นุ่มรอยนะครับให้นอนหงายเอาไว้ก่อนครับและสาวสวยของเราครับให้นอนคว่ำหน้าเอาไว้เลยครับอากาศกำลังดีครับและฉากนี้พบกับช้างนวดบด
อาบอบนวด
Elephant Massage
现在有请我们的按摩师来为大家进行按摩。
มาแล้วครับน้องน้ำตาลครับหมอนวดฝีมือดีครับประจำสวนเสือศรีราชาเราครับเดินตรงมาตรงนี้ครับสาวๆช่วยตัวนี้ไม่รอช้าลงมือนวดให้ทันทีเลยครับ รู้ได้ไงครับว่าสาวสวยของเราจะปวดจะเมื่อยตรงแถวๆนี้หนุ่มๆหลายคนต้องมีฉากน้ำตาลกันอย่างแน่นอนครับเดินทางมาไกลคงจะปวดคงจะเมื่อยกันได้ครับน้ำตาลรู้ใจก็เลยนวดให้
กูว่าทำเป็น EP ดีกว่า
นวดไปด้วยชูงวงไปด้วยสายงวงไปด้วยครับไม่นวดยิ่งเพลินนี้ขอสัก2 ชั่วโมงได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ2 นาทีก็พอเกรงว่าสาวสวยของเราจะลุกกันไม่ไหวครับขอพอกันก่อนดีกว่าจะพอหายปวดหายเมื่อยกันบ้างครับเอาละครับเดินตรงมาที่ทางนุ่มหล่อของเราแล้วครับให้นอนหงายอยู่ครับเอาละเตรียมแล้วจับนวดอย่างนี้เอา
ไอบิวคิดอะไรอ่ะบิว
มีลุ้นครับมีลุ้น จับไปด้วยนวดไปด้วยเราหาเล่นกันไปด้วยนะครับถ้าทางหนักก็จะผ่อนไปครับชักจะเน้นขึ้นเน้นขึ้นนะครับน้ำตาลเรารู้สึกครับตรงนี้มันแน่นอนเลยอ่ะไม่รอช้าครับลงมือกันเลยตรงนี้โอ้ โดนจุดกันพอดีครับไม่รู้ว่าหนุ่มหล่อเราไปทำอะไรมาครับถึงได้ปวดได้เมื่อยตรงแถวๆนี้ครับน้ำตาลรู้ใจก็เลยนวดให้นวดไปด้วยชูงวงไปด้วยสายงวงไม่กิจกรรมครับเห็นว่าสาวสาวแล้วก็ยิ่งนวดยิ่งเพลินนุ่มหล่อเรานวดไปนวดมาชักตึงขึ้นตึง ขึ้นสงสัยจะขาดไข่หรือขาดได้ครับแรกๆก็หน้าแดงพักหลังชักเริ่มหน้าเขียวครับขอพอกันก่อนดีกว่า น้ำตาลกลับเข้าไปครับส่งต่อให้กับเพื่อนร่วมทีมครับน้องมายุรี ขอดูการต่ออีกสักหน่อยเดินส่งมาอย่างหนุ่มหล่ออีกแล้วยังไงครับขอจับมือหน่อยนี่แหละครับยังไงก่อนเอาไม่นวดขอข้ามเท้าหน้าไปก่อนครับเอาเท้าหลังจับโอ้ โหหรือเปล่าครับโอ้ยใจหายใจหายเดินส่งต่อยังครับขอจับมือหน่อยนี่
รอดน้องช้าง
ขอข้ามเท้าหน้าไปก่อนครับ เอาเท้าหลังจับโอ้
เขาทำหน้าแบบ
ว่าเดี๋ยวเสียว
โอ้โห
เข้าไปใครรอดน้อง
เขาถ่ายรูปไหม
ถึงให้ช้าเลยครับก็เป็นการสำหรับความพยายามนี้ขอถามเราชักไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับ
แหมทีนี้บอกถ่ายรูปเมื่อกี้ถ่ายคลิปบอก over acting
You okay? You okay? โอ้ very good. No problem. โอเคครับพูดมาก
เขาบอกว่าสบายมาก
โอ้พี่เตย you okay? Everything you okay? โอเคยังใช้ได้เลยแต่ที่เรามากลับไปที่ตัว
สงสารผู้ชายอ่ะ
ไปเรียน
นี่สงสารเพื่อนเรามาก
ขอบคุณมากครับ Thank you ครับจะลองหายตัวหาย
โดนตึงละ ฮะ
ได้ครับ
โดนตึงละ
น้องแตงกวาครับช้างไวแค่ที ตอนนี้ครับน้องแตงกวาส่งต่อไปการของลูกโป่ง
李白的红色气球。
สวัสดีลงนะครับก่อนเลยครับตามมาด้วยกันครับ
ไอ้เหี้ย
น้องครับขอลูกโป่งไปแล้ว โอ้โหลูกนี้ก็ยังเยอะโอ้โห งามพอดีอ่ะ ขาจะหน้า
Oh no
อยู่สามใบครับตอนนี้ครับก็สามใบนับเลยครับ one two three four five รวมไปเลยครับทีเดียวโอ้โหสามพอครับจะให้น้องแตงกวาปาลูกโป่งสามใบให้แตกครับเป็นการทำโทษไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าครับเพิ่มความมั่นใจกับหนุ่มหลองแล้วครับจะให้น้องแตงกวาซ้อมกับเป้าใหญ่ซะก่อนครับถ้าพลาดจากเป้าใหญ่มาถูกยกเลิกทันทีน้องแตงกวาพร้อมไหมครับ นี่ครับเราจะซ้อมกันมาห้าลูกครับลูกแรกครับน้องแตงกวาพร้อม 1 2 3 go.
โหดไป แต่ลูกมันไม่นิ่งเลยนะ
One 2 3 go.
0,000แน่วันนี้
1 2 3
คนจะตาย คำนวณมาแล้ว เรียบร้อยแล้วชิบหายแล้ว ไม่น่าชมเลย โอ้ชีแตก โอ้โห
มาทั้งน้ำครับแต่น้องๆมาสู้ครับ Number 4 1 2 3 go. ตัวสุดท้ายครับขอชัวร์ครับ 1 2 3 go.
ฉี่แม่งเป็นแม่น้ำเลย
พร้อมไหมครับ ไม่พร้อมน้องแตงกวาพร้อมไหมครับ ลูกเราของเราหมดทีมงานของเราเสริมกันหน่อย
มันดิวโด
วันนี้มั่นใจใช่ไหมครับ50 50 เต็มสอง
ผ่านแน่
ทีมงาน
เอว
โอเคครับ
สองหาง
Number 2 1 2 3 ว้าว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  Number 3 1 2 3 โอ้โห ยังอยู่ครับ last one ลูกสุดท้ายครับยังอยู่ 1 2 3 ว้าวว้าว โอเคครับขอบคุณมากครับ
จะออกตรงไหน
หลังจากชมช้างเสร็จเราจะพาเล่น สเก็ตบอลกันไปแล้ว
โอ้แล้วหู
กีฬาเพศนี้เรียกว่ายิมนาสติกลีลา
เมื่อกี้แม่งมาทั้งแม่น้ำทั้งขี้เลย
น้องมายุรีครับนักกีฬาของเราวันนี้ครับมาพร้อมกับหมวกคลาสสิกตัวใหม่ความยาวประมาณ8 เซนติเมตรครับ
ดีนะที่เขาให้ผู้หญิง ออกมาก่อน
ไม่เขาตั้งใจจะไม่กินนะหรือเปล่าตั้งใจอย่าง
มาถึงด้านในแล้วขอเตรียมความพร้อมกันก่อน
ใช่ใช่
เราจะเริ่มจากท่ายากไปหาท่ายากครับ
อันนี้ไม่มีเหตุการณ์จริง
ท่าแรกของน้องมายุรีครับ ด้วยการขึ้นถังทั้งสองเท้าหน้า พร้อมในการหมุนตัวไปรอบๆแล้วก็เล่นห่วงกันไปด้วยท่านผู้ชมลองให้คะแนนในใจนะครับว่าน้องมายุรีจะได้เป็นผิวไหวและสวยงามขนาดไหน
ทำไมไม่เอาของ
และจากนั้นจะขยับมาท่าที่สองยากขึ้นมาอีกนิด
สี่เท้าขึ้นไปเลย
เราต้องติวเข้มกันหน้าเราจะให้น้องมายุรีครับหมุนอีกครั้งหนึ่งรอบวันนี้ค่อนข้างช้าครับกินจุไปหน่อยครับนักกีฬาของเราน้ำหนักตัวก็ค่อนข้างเยอะครับ ขอให้อยากเพิ่มความมั่นใจกันอีกสักหน่อยขยับเพิ่มพระการส่งยิ้มไปเลยครับอารมณ์ดีกันเลยทีเดียววันนี้
จริง น่ารัก
เอาละครับส่งจังหวะแล้วครับผู้ฝึกสอนส่งสัญญาณทันทีจะให้น้องมายุรีครับขึ้นถังทั้งสี่เท้าจะไหวหรือเปล่าครับวันนี้ขยับซ้ายขยับขวาไปดูซ้ายก่อนครับ ยกเลยครับสามเท้าบนถังแล้วก็สี่เท้าบนถังเพราะการเล่นห่วงกันไปด้วยครับจึงเถอได้น่ารักกันเลยทีเดียว
ฉี่ที นึกว่ามีคนเอาน้ำมาราด
ห่วงหมุนตลอดเวลาห้ามตกลงสู่พื้นครับถือว่าผิดกฎโดนตัดคะแนนกันไปได้
น่ารักกับมันโยกหัว
ต้องแยกสมาธิกันพอสมควร
มันจะหักไหมเนี่ย
ระหว่างงวงกับเท้างวงก็ต้องหมุนห่วงไปตลอดเวลาเท้าต้องขยับไปรอบๆถือว่ายากอันตรายกันเลยทีเดียว
มันไม่หักอันนี้มันเป็น สายเสาที่ยันพันไว้อยู่
และจากนี้จะขยับมาท่าที่สามถือว่ายากในการแสดงครั้งนี้ผู้สอนใช้เวลาเตรียมกันหลายเดือนทีเดียวครับจะให้น้องมายุรียืนด้วยสองเท้าหลังบนถังและก็ยกสองเท้าหน้าขึ้นสูงๆเพราะว่าการเล่นห่วงกันไปด้วยครับจะทำได้หรือเปล่าครับเอาใจช่วยน้องมายุรีกันดีกว่าเตรียมกล้องให้พร้อมกันได้เลยครับ
ยันไว้อยู่อ่ะ
Take photo camera เธออีผาจ้าเราไปสวยครับท่านี้น้องมายุรีพร้อมยังครับ
หนูไม่รู้คนพวกนี้เขาแรปกันได้ไงวะ
ยกเลยครับอีเอออายกขึ้นสูงๆเพราะการเล่นห่วงไปด้วยครับเจิงเอออายน่ารักกันเลยทีเดียวและจากนั้นจะขยับมาท่าที่สี่ด้วยการนั่งลงบนถังครับ และก็ยกสองหน้าขึ้นสูงสูงอีกสักครั้งเพราะการเล่นห่วงอีกเช่นเดียวกัน
โอ้
แต่ถ้าแปลกใจกันอย่างแน่นอนกีฬาประเภทนี้เล่นได้เฉพาะคนเท่านั้นแต่ที่ว่าการแข่งขัน
กลิ่นเริ่มมาแล้ว กลิ่นเริ่มมาแล้ว
ก็ทำให้ยิมนาสติกลีลาได้แท้กันเลยทีเดียวจะสวยงามขนาดนี้พวกเราต้องส่งน้องไปอยู่ไปชิงแชมป์นอนนาทีเป็นกล่าวได้อย่างแน่นอนครับ
กินตัวกระเด็น
แล้วฉากนี้พบกับช้างลูก
อุ้ย
Elephant Polar Bear
大家就地手把人飞起来。
ธรรมดาครับช้างไทยช้างเอเชีย
อันนี้เราพากได้ไหมเนี่ย
ช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์บกที่ใหญ่สุดในโลกขนาดนี้งวงของช้างสามารถและมองได้ 30 กิโลเลยทีเดียวครับ มาถึงด้านหน้าแล้วครับขอนั่งลงก่อนครับ ผู้สอนโบกไม้โบกมือกันหน่อยครับทักทายแขกผู้มีเกียรติผู้ที่แขกผู้มีกันน่ารักเลยครับ จากการแสดงที่นี้นะครับแขกท่านใดสนใจจะให้อาหารช้างจะถ่ายรูปคู่กับช้างให้ช้างร่วมถ่ายรูปเราจะเดินรอบท้องช้างเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และหลังจากจบการแสดงนี้นะครับ you can try after show และใช้พวกสุดยอดแฟชั่นโชว์และเป็นแฟชั่นโชว์
八边的几个就表演了个从小
วันนี้ครับนางแบบของเราจะมาชมสเต็ปการเดินแบบเดินแฟชั่นโชว์ มาถึงด้านหน้าก็ขอหมุนโชว์หุ่นกันหนึ่งรอบครับถ้าเราชอบอกชอบใจกันอยู่จากนี้ครับจับหางกระโดดสามขาเข้าไปด้านใน
ผู้หญิงคนที่ออกไปไอ้เหี้ย
ขอเตรียมความพร้อมลงเรือก่อนครับพี่ฮันน่าอังทองคำกับพี่แตงโมกับน้องแตงกวาสองพี่น้องของเราวันนี้
ไปช้างแล้วนั้นมันเหยียบอะไรมาก่อนที่มันนวดหลังไม่รู้
เอาละครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วผู้สอนส่งสัญญาณทันทีทั้งคู่ขอตรงไปด้านหน้า แล้วก็ขึ้นขากันคนละหนึ่งขาพร้อมด้วยการหมุนโชว์หุ่นไปรอบๆครับโชว์ให้ดูกันหน่อยว่าน่ารักขนาดไหนสวยงามขนาดไหนและพร้อมเพรียงกันขนาดไหน และจากนี้ครับทั้งคู่จะขอขึ้นขากันทั้งสี่เท้าไปเลย เนี่ยแหละครับโชว์เห็นกันจะๆไปเลยครับว่าหุ่นยังแค่ยังเก๋กันอยู่หรือเปล่าช้างวัย9
การมีเห็น
ปีและวัย8 ปียังไม่พอครับทั้งคู่ขอ action ถ่ายรูปสวยๆครับคนละหนึ่งท่าครับขยับหน้าหันตาหาท่านผู้ชมกัน
หนึ่งปีต่างกันโคตรเยอะเลยเนาะ
ก่อนครับเตรียมเข้าไปพร้อมกันได้เลยครับท่านี้ take photo camera ช่างสวยๆแล้วก็ one two three ยกสองหน้าขึ้นสูงๆครับ นี่ครับยังไม่พออีกครับทั้งคู่จะขอโชว์บั้นท้ายช้างและเอวลอยกันหน่อยครับจะสวยงามขนาดไหนครับวันนี้พร้อมยกเลยครับอีเออสามยกสูงๆครับบั้นท้ายช้างโชว์กันจ้าจ้าเลยครับนี่ครับสวยงามจริงครับไม่เชื่อดูได้เลยครับเจ้านี้คืออายน่ารักกันเลยทีเดียวและจากนี้ครับทั้งคู่จะขอขยับเอาหางลงมาที่ตัวโปร
โอ้ยเหี้ยหลุดออกมาเป็นก้อนเลย
action ถ่ายรูปส่งท้ายสักคนละหนึ่งท่า นั่งลงกันเลยครับจะเรียบร้อยยกสองหน้าขึ้นสูงสูงและจากนี้ครับจับหางกระโดดสามขาเข้าไปด้านในถือว่าเป็นการเดินแบบเดินแฟชั่นโชว์ที่สวยงามและก็แตกต่างกันออกไป
เดอะแฟชั่นโชว์มีขี้
ทั้งคู่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีครับทั้งความน่ารักสมัครสมานความสามัคคีและความพร้อมเพรียงท่านใดครับสนใจถ่ายรูปสุดยอดของเราก็หลังจากจบการแสดงเช่นเดียวกันครับ และจากนี้พวกเราชิงช้าช้างและเป็นสวิง
也头大家又被舍大起来，做成就接干有做了尝试。
โอ้
พังดีพังดาวครับจับพวงกันมาให้นายควานของเราเป็นคนนั่งครับแล้วผู้สอนโบกไม้โบกมือครับทักทายแขกผู้มีเกียรติเรียกเสียงตบมือเกลียวกราวอีกแล้วครับหลังจากการแสดงนี้แขกท่านใดสนใจจะให้อาหารช้างจะถ่ายรูปคู่กับช้างจะนั่งชิงช้าช้างถ่ายรูปจะเดินรอบท้องช้างเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์หลังจากจบการแสดง เช่นเดียวกันครับ You can find out ได้โชว์และจากนี้เราดาราช้างสาวของ Elephant Dancing
明星团变起了花花的飞火。
และเรื่องเราถึงหน้าขอเพลงมันๆกันเลยครับ เอาละครับพอได้ยินเสียงเพลงโยกย้ายใส่กันไปมาช้างช้างทั้งคนนี้ครับเริ่มจากลูกขาแล้วใส่ลงไปมากับพระคุณสาทีเดียวครับน้อง
แม่งหันหลังตัวเดียว
ไป น้องตาไปด้วยครับน้ำตาน้ำตาจากน้ำตายหัวเดียวนะครับน้องเป็นน้ำตายลงมายกขาและน้องแตงมาน้ำตาน้องแตงมามันใหญ่ใส่กันใหญ่เลยครับ ขอพอกันก่อนดีกว่าครับการแสดงของเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการและจากนี้ขบวนช้างเดินทางมาขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านครับนำหน้าขบวนรับมาจากน้องนุชน้องมยุรีน้ำตาลน้องแตงโมและก็น้องแตงกวา ขบวนของเราแยกตัวมาครับ กลับมาต่อไปและสู่เส้นทาง โอกาสหน้าพบกันใหม่ Thank you see you again ขอบคุณครับ The show is over. Thank you very much. Thank you. 大家表演结束，祝大家旅途愉快，再见。ขอบคุณนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านที่มาเยี่ยมสวนเสือศรีราชามาชมการแสดงของช้างแสนรู้ท่านใดนะครับสนใจจะให้อาหารช้างจะถ่ายรูปคู่กับช้างจะเดินลอดท้องช้างเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็ติดต่อเจ้าที่ของเราได้เลยครับในโอกาสสุดท้ายครับเวลา 15 นาฬิกาตรงชมการต่อสู้แสดงระดับประเทศด้วยเลยครับเพื่อเป็นการ
เอากล้วยไปล่อช้างใช่ไหม ปึ๊บพอช้างวิ่งงวงมาดึงกล้วยกลับ
ชมนะครับ ตลอดทั้งวันที่ท่านเราทางไหน
Like we got our problems, but just for a minute, let's push all our troubles aside. Alright, 'cause we got the keys to the universe inside our minds. Yeah, we got the keys, baby. Don't wanna wake up one day wishing that we'd done more. I wanna live fast and never look back. It's what we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where did all go. 'Cause we'll be home before we know. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. Stress your mind. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. We coming home tonight. We coming home tonight.
สำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย